สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ KTA Life ชีวิตมีรถนะคะวันนี้จะเจอกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ
ชีวิตมีรถนะคะ ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นปีใหม่ด้วย
ใช่ ใช่
รุ่นอะไรพี่ฟาง
Isuzu All New D-Max ตอนเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นปีใหม่ล่าสุดเลย ปี 2020 เลยนะจ๊ะ
ว้าว ราคาอยู่ที่ 438,000 บาทเท่านั้น
ใช
ผ่อนอ่ยู่ที่ 8,000 กว่าบาทนะคะ
ใช่ค่ะคันนี้นะ
แล้วก็
ยังมีฟรีดาวน์แล้วนะพี่บีม
ใช่ ของเราฟรีจัดฟรีจองฟรีดาวน์ฟรีทุกอย่างให้ลูกค้าไปเลย
ใช่
เดี๋ยวไปดู
สุดยอดเลย
รอบรถกันเลย
รอบคันเลยจ้า
อันนี้นะคะเป็นโฉมใหม่หน้าใหม่นะคะ
ล่าสุด
เพราะว่าเป็นปี 2020 นะคะ บอกเลยว่าใหม่กริบนะคะ
ใช่
ดูกระจังหน้ากันชนหน้าด้วย นี่ อันนี้เป็นรอยมาเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะ รถทุกคันเรามีเก็บงานให้ลูกค้าทุกคันนะคะ
ฟรีให้ทุกอย่างเลย
ใช่แล้วและที่สำคัญมีอะไรพี่บัง
อันนี้ คันนี้เราแถมแครี่บอยให้ด้วยนะ
ว้าวอันนี้
สำหรับคนที่แบบต้องการบรรทุกของที่ไม่เปียก่อะไรนะพี่บีมนะ
ใช ใช่อันนี้ก็คือบอกเลยว่าเราไม่ได้ถอดนะคะ อันนี้เรา
ใช่
มายังไงเราแถมให้ลูกค้าอย่างนั้นเลย
ยกให้เลย
แล้วก็มีของแต่งให้กับลูกค้าอีกมูลค่า
ใช่
30,000 บาทเลยทีเดียว ลูกค้าไม่พอใจกับสิ่งนี้อยากได้เพิ่มเติมบอกเราได้นะคะ
ใช่ ใช่ แล้วก็ยังมีโปรส่วนลดอีกนะ
ใช่
ของแต่งอีกด้วย
ใช่
บอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยค่ะ
ไปเลย
10 seconds later.
ค่ะ เรามาดูภายในเจ้าตัวคันนี้กันนะคะ คันนี้ภายในบอกเลยว่าใหม่กริบมากเลย เป็นรถแค่แบบไม่แสนต้นๆเองค่ะลูกค้า คือทุกอย่างมาแบบพร้อมที่จะออกรถรอลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาดูห้องเครื่องกันค่ะ
นี่เลยห้องเครื่องนะคะ
โอเค
บอกเลยว่า
ใหม่กิ๊ก
ใหม่ น็อตเดิมทุกจุด
ไม่มีขยับเลย
เดิม ใช่แล้วเดิมจากโรงงานเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ บอกเลยว่า คันนี้ได้ไปคุ้มมาก
สุดคุ้มมากเลย ทุกอย่างเดิมหมด
และที่สำคัญนะคะของเรามีฟรีจัดฟรีจองฟรีดาวให้ลูกค้าด้วย
ฟรีจองฟรีดาวด้วยค่ะ
แล้วก็เซ็นสัญญาถึงที่บ้านได้หากลูกค้าไม่สะดวกมาเซ็นที่นี่นะคะ
ใช่เลยค่ะ เราสะดวกเซ็นให้ทุก 77 จังหวัดเลยนะคะ
และที่สำคัญนะคะของเราฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้กับลูกค้านะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ต่อภาษีพรบให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะคะ
ใช่เป็นถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะพี่บีม
ใช่แล้ว และที่สำคัญยังฟรีน้ำมันเต็มถังให้กับลูกค้าไปด้วย
ใช่
แล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย
ประเทศเลยจ้า
เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะคะ เราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ไหนบ้างพี่ฟัง
ใช่ค่ะ ก็จะมีในส่วนของนะคะ เป็น Line แอดนะคะ แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ YouTube ด้วยค่ะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นเพจหลักด้วยนะคะ
อ๋อหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจรถยนต์มือสองนะคะ ราคาถูกคุณภาพดีนะคะ ทักมาหาพวกเราได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Let's see.
ต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก